สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับหรือว่าดีป้านำร่องจัดกิจกรรมจัดแสดงเทคโนโลยีดิจิทัลในโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ที่บริเวณตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์อยุธยานายธีรศักดิ์โฉมสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมจัดแสดงเทคโนโลยีดิจิทัลในโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ขยายผลโดยมีดร.ปรีสารรักวาทินผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่กลุ่มงานส่งเสริมการประยุกต์ใช้ดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะครับผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนที่สนใจในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและพื้นที่ใกล้เคียงร่วมกิจกรรม โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัดโดยคาดว่าในปี 2566 ภาพรวมเศรษฐกิจของอยุธยาจะขยายตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 5.4% ซึ่งการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลจะเป็นการพัฒนาธุรกิจสู่การสร้างโอกาสทางการค้าและบริการรูปแบบใหม่ตามเทรนด์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับได้มีการนำร่องที่พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดแรกโดยมีกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลต่างๆให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงมีเวทีเสวนากิจกรรมจับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการในพื้นที่และดิจิทัลสตาร์ทอัพด้วยนะครับ